เราอยากขอโทษเขาในสิ่งที่เรายังไม่เคยพูด
ค่ะ จริงๆอะหอมเป็นคนเขียนสคริปต์ run เองว่าจะอะไรบ้างนะคะ แต่ตอนนั้นอะสมองมัน พอมาปุ๊บมันลืมไปหมดเลยค่ะว่า อะไรเรียงร้อยอะไรยังไง แล้วก็ จริง ๆ แล้วไอ้คำขอโทษหอมเตรียมไว้อยู่แล้ว แต่ว่า เรากะว่าพิธีกรจะถามเราก่อนให้เราพูดเราก็จะไม่ร้องหรอก แต่บังเอิญคุณมดดำเนี่ย เขาดันเอาสคริปต์นี้ขึ้นมาก่อน แล้วเขาก็ ถามไปทางแท็กก่อน แล้วแท็กพูดอะแล้วเราแบบเขาพูดดีจังเลยอะมัน touch ใจอะมัน touch ใจอะเราเป็นคนที่แบบขี้ซึ้งง่ายอะมันก็เลยเหมือนพอเขาพูดอะมันบิ้วเรา ก็เลยพอถึงตาที่เราพูดอะมันก็เลย นิดนึงแต่บอกตัวเองว่า อย่าร้องนะ มันอายเขานะ มันการร้องไห้ ต่อหน้าสื่ออะไรแบบนี้มันพอเถอะอะไรเงี้ย แต่มันกั้นสุดๆแล้วค่ะ จริง ๆคือ
กันไม่ไหวนะ
แล้วมันก็บวกกับเรื่องที่พนักงานลาออกโดยที่ไม่บอกเราด้วยมันสร้างความเสียใจกับเราอะค่ะ
ก็เลยรวมกันไปใน moment นั้น
ค่ะ แล้วก็เสียดายเงินที่เพิ่งให้พนักงานไป
แล้วพี่หอม
มันหลายอารมณ์ค่ะ
แต่มันก็มีท่อนหนึ่งที่แท็กตอบออกมาแล้วแท็กก็เหมือนเสียงสะอื้นไปด้วย
ไม่ทราบเลยค่ะเพราะสมองคือหูดับไปตอนนั้น
แล้วพี่หอมเนี่ยพอได้ไปออกรายการเงี้ยได้คุยกันแล้วเป็นยังไงบ้างแบบมันมีอะไรที่เรายังติดค้างกันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันได้เคลียร์กันตรงนั้นจบไหมพี่
คือหอมว่าการมาเจอกันอะมันสบายใจขึ้นค่ะ เพราะแต่ก่อนเราจะร่วมงานกันอย่างเงี้ย พอมีรายชื่อเห็นรายชื่อกันเราก็จะเลี่ยงกันแล้ว
เออ
เล่นละครเรื่องนี้เหรออ๋อมีเล่นเหรอก็เอองั้นไม่รับดีกว่า หรืออะไรเงี้ยมันเลี่ยงกัน
คือเรียกมาโดยตลอด
แล้วเวลาไปทำงานเนี่ยมันก็จะระแวงว่าเราต้องอัดเสร็จก่อนนะก่อนเขามาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่วันนี้หอมว่ามันก็สบายๆเหมือนปลดล็อกแล้วมันโล่งทุกอย่าง ไม่มีอะไรติดค้างใคร ไม่ต้องติดค้างกันเราเจอหน้าเราก็สามารถทักทายกันได้ดี แล้วก็วันนั้นก็คือภรรยาเขาก็มาด้วย เราก็รู้สึกว่ามันเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจของเราทั้ง3คนค่ะ
แสดงว่าวันนี้เราก็เลิกฟังเพลงมาเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าไม่ได้คือเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้แล้ว
เป็นเพื่อนได้กับแฟนเก่าได้
ทุกคนหรือเปล่า
ทุกคนเลยไหม
ข้ามคำถามนี้ไป
เอ้า
<laughs>
ที่เขาบอกว่าร่วม
เข้าได้ด้วยเหรอ
งานกับแฟนเก่าจะปังก็คือ
ข้าม
เออจะปังไงมันจะปังไงเพื่อ
เรียงมาเลยไหมเรียงมาเลย
มัน
หรือว่า
เรียงมา
ข้าม
หรือว่าเราไปเพื่อนกับแฟนเก่าได้แต่ไม่ทุกคนขอเว้นวรรคไว้
เอ อ
ข้ามเอาเป็นว่าเราเป็นเพื่อนกับแท็กได้นะตอนนี้
อ๋อ
โอเคชื่อเดียว
เอาตอนนี้
ที่เดียว
ชื่อเดียว
คือ ไม่รู้ดีกว่าคือเราอยู่ๆมันก็ร่วมงานกันได้อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วคน
แล้ว
เอาไปในวัน
อื่นอ่ะ
ข้าม
อ่ะอย่าง
พี่
เดี๋ยวมันจะตอบประเด็นอื่นไงเอาที่คนเดียวพอ
นี้แล้ว อ่ะ แล้วอย่างนี้จะเอาหอมรับแขกกลับมาเพื่อจะมารับแขกคนนี้ไหม
เออ
หอมรับแขกมันปิดซีซั่นไปแล้ว
อันนี้เป็นเทปพิเศษไงถ้ามันกระแสดีร่วมงานกับแฟนเก่าแล้วมันปัง
จริงๆร่วมงานได้เลย เพียงแต่เราแค่ยังไม่เจออะไรที่เหมาะสม แต่ถ้ามีอะไรเหมาะสมเราก็สามารถนึกถึงเขาแล้วก็เลือกเขามาร่วมงานได้ค่ะ
วันนั้นหลังรายการแล้วหลังจาก ปิดกล้องไปแล้วมีโอกาสได้พูดคุยอะไรกันบ้างไหม
มันดึกแล้วค่ะ ก็เลยไม่ได้พูดคุยแต่ว่าแบบขอบคุณภรรยาเขาก็ทักทายอะค่ะ
แล้วถ่ายรูปคู่อันนี้คือเป็น moment ที่เราตั้งใจไหมแล้วก็ที่เห็นพี่หอมเขียนแคปชั่นดูน่ารักหลายๆคนก็แบบเข้ามาแบบดีต่อใจอะไรอย่างเงี้ยเออ
คือทุกคนรู้อยู่แล้วว่าวันนี้จะมาอัดรายการกันหอมก็เลยถ่ายรูปคู่ไว้เป็นที่ระลึกว่าโอเคนะงานมันเสร็จแล้วอะไรเงี้ยก็ถ่ายให้ทุกคนได้ดูค่ะ ไม่ได้มีอะไรมาก
แต่แคปชั่นมันก็เป็นเหมือนเป็นการพูดถึงในอดีตที่เราปลดปล่อยคือมันเคลียร์ใจปัญหามันหมดแล้วเนาะ
ค่ะ หอมอยากให้เป็นตัวอย่างสำหรับใครที่กำลังโกรธใครสักคนหนึ่งอยู่ ไอการโกรธเราอาจจะเก็บเขาไว้ในใจว่าแบบ มันคาใจมันเป็นเรื่องกวนใจเรามันไม่ได้ปลดล็อกสักทีอะไรเงี้ยก็อาจจะเอาหอมเป็นตัวอย่างก็ได้ค่ะ
เออ
หอมว่าพอถึงเวลาวันหนึ่งที่เราโตขึ้นอ่ะคำขอโทษอ่ะมันพูดไม่ยากเลยเรารู้สึกว่าเรามีกัลยาณมิตรดีกว่ามีศัตรู
ครับ
ค่ะ
แล้วมีงานติดต่อขึ้นมาอีกไหมครับหรือว่าเราต้องไปติดต่อเขาไปเองคนเดียว
ต่อไปถ้าเกิดมีงานคู่ติดต่อมาทำไงหอม
รับได้หมดค่ะแต่ก็ดูกาลเทศะไม่ใช่ว่าวาเลนไทน์ติดต่อมาคู่กับแท็กอะไรเงี้ยอันเนี้ยก็ไม่ใช่
เขามีแซวเรื่องความรักเราไหมครับ
หมายถึงตัวเขาเหรอคะ
พี่แท็กอ่ะ
เออเขา
ไม่อะค่ะ
เออ
เขาก็อยู่ในสคริปต์ค่ะ
เขามีแซวเราสวยขึ้นไหมครับ
ไม่ค่ะ
แต่ว่ามีดาราท่านหนึ่งบอกว่าเรามีแฟนมีดารามาจีบเรา
เออ
ใช่
ใครอะ
ไม่อ้วนรีเทิร์น
เขาบอกว่ามีคนมาจีบเรา
เป็นคนในวงการเขาพูดงี้
เราเชื่อคำพูดเขาเหรอ
เขาไปถึงแม่อ้วนรีเทิร์นเลยนะ
เขา เป็นแม่เรานะที่เราเคารพนะ
เราต้องรู้จักแม่อ้วนรีเทิร์นอย่างดีสิ
อ้าว จะบอกว่าแม่โกหกเหรอ
โอ้ผมยังมองไปเหรอ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ไม่มีไม่มี ทีมยืนยันไม่มีเกี่ยวกับวาเลนไทน์นี้วาเลนไทน์นี้ย้ายเห็นนะมีช่อดอกไม้มานะ
ไม่มีค่ะ บาร์โฮส forever ค่ะ
โอ้ย
ไว้เปล่าไปเพื่อ
และกับพี่ป้องนี่เราไม่ต้องลุ้นนะหรือว่ายังไง
พี่ป้องมีลุ้นค่ะลุ้นได้
ลุ้นยังไงบ้างถ้าสื่อถ้าต้องเชียร์ถ้าคนจะต้องเชียร์ว่ากับพี่ป้อง
หอมว่ามีโอกาสค่ะเพราะว่า เวลาที่หอมเจอเขาแบบแววตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ยังไงยังไงยังไง
มันสื่อได้มันสื่อ
ยัง
มันส่ง
ได้
ไงยังไง
สัญญาณได้ใช่ไหมคะว่าเอ้ยเขาชอบเรา
จับสัญญาณได้ชอบมาคลิกไลค์ตลอดแหละรูปอ่ะ
แสดงว่าสิ่งที่มันผ่านมา10 กว่าปีที่แล้วมันคือมันจะกลับมา
แล้วเราก็สวยก็คือแบบเขาจะมีความเอ็นดูหอมว่าบางทีมันเกินเพื่อนหรือเปล่า ไม่หรอกจริงๆเป็นเพื่อนกัน เจอกันแต่ว่าตอนเด็กๆอ่ะเราเคยคุยกันนะแบบถ้า40อ่ะเราไม่มีใครเรามาอยู่ด้วยกันไหม
เออ
แต่ส่วนมากความรักเขาก็เริ่มจากเพื่อนหมดเลยนะครับ
เออ
เนี่ยหอมถึงบอกว่ามันยังมีช่องอะไรนิดๆอ่ะเข้าใจป่ะและไอ้ประโยคที่บอกว่าถ้า40เราไม่มีใครมาอยู่ด้วยกันไหมเนี่ยมันคือประโยคที่มาจากปากผู้ชายนะ
อ๋อ แล้วเราไปเช็คเขายัง
หอมมีสิทธิ์คิดได้ใช่ไหมถ้าประโยคนี้หลุดจากปากเขา
เออได้
ไม่แล้วพี่หอมไปเช็คเขาหรือยัง
ถ้าเกิดพี่ แล้ว
เช็คถามแล้วเขาบอกว่าไม่เอากันอยู่แล้วหมายว่าไม่เอาเป็นแฟนกันอยู่แล้ว
โอ้
แกงพูดหรือเปล่า
เออ
เขินหรือเปล่า
อันนี้ อันนี้พี่หอมหยอดเขาปะเนี่ยเอาดีๆตอนเวลาเจอหน้าเขาเราทำอย่างนี้ปะเนี่ย
มันสนิทกันมากค่ะ
เออ
สนิทกันแบบอุ้ยแต่ก่อนนี้เรียกกันผัวไปไหน
เออ
เมียอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
แล้วอยากสนิทถึงขั้นที่เราเรียกไหม
ไม่ค่ะมันรู้จักกันมากเกินไป
แล้วถ้าเชียร์มากๆมันจะมีการลื่นล้มไอ้นี่มาลื่นล้มกันแบบ
นี่ลงเออ
เอ๊ะ
เชียร์มากๆหรอเรายังมีสติกันอยู่อ่ะหอมว่าตราบใดที่ยังมีสติกันอยู่เราคิดว่าเราลองมองหาคนอื่นกันก่อน
ถ้าวันไหนไม่มีสติล่ะคะ
อุ้ย
สกรึบสกรึบ
เออ
ไปดื่มกันไหม
แต่แล้วตอนเนี้ยเราสวยขึ้นหน้าใหม่ขออนุญาตนับว่าหน้าใหม่
ค่ะ
หน้าใหม่ก็
ค่ะ
เราไม่มีหนุ่มๆเข้ามาจีบเลยเหรอ
เนี่ยคิดนานแสดงว่ามี
เออ
ไม่ก็
ดูมีพิรุธนะ
นับ
เขาเราก็ไม่รู้
พี่หอม
อยู่ว่ามี
เราไม่รู้เขาพูดเล่นพูดจริงจีบนะครับจีบได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่ะมีคุยกี่คนครับนับมือ
ไม่ได้คุยเลยเพราะว่าเวลาเขาพูดมาเราไม่ได้ไปต่ออ่ะ
อ้าว เออ
อ่ะแล้วคนที่เคยบอกว่าจะเจอล่ะ
เจอแล้วแต่ว่าไม่
เจอไปแล้วกลับไปแล้ว
ไปแล้ว
ไม่เจอ
ไปแล้วด้วย
ไปแล้ว
ปิวแล้ว
ไม่ได้ชอบเขา
อ่ะไม่งั้นหมอดูราคา10,000เนี่ยเขาจะบอกว่าจะเจอเมื่อไหร่
บอกว่าไม่เจอยังไม่เจอหาเงิน
อ่ะ
เจอตอนไหนครับ
ตอนนี้ไม่เห็น
เออ
เขาบอกว่าตอนนี้ไม่เห็นแล้วก็เห็นว่าปีนี้เรื่องการขายของอะดีมากแล้วก็ให้ say goodbye วงการบันเทิงเลยนะ
เอ้า
เอ้ยไม่พูดว่า say goodbye ได้เลยพูดอย่างนี้
แล้วพี่หอมจะเซไหมอ่ะ
ตอนนี้หอมก็ fade มาประมาณแบบ 90% แล้วนะคะไม่ได้เชื่ออะไรมากมาย
ครับ เออ พี่หอมขอถามอีกหนึ่งเรื่องครับกับหน้าใหม่หลายๆคนบอกว่าจะหยุดได้หรือยังครับเพราะตอนนี้สวยแล้ว
ค่ะ ค่ะ เมื่อตายค่ะ
อ้าว
ก็ยังมีก็ยังไม่
ยังไม่หยุดอีกเหรอ
หอมพูดเล่นคือหอมอะเอาอะไรจริงได้บ้างวะ
เออว่ะจริง
หน้าใหม่ยังนิสัยเดิมเลยอะ
ตัดยากเกินอ่ะ
แต่ตอนนี้สวยมากสวยมาก
เออตอนนี้เขาเหมือนลงตัวดีแล้วนะหอ
คือตอนนี้โอเคแล้วก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะทำอะไรอะค่ะมัน เมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าหน้าหย่อนคล้อยหรืออะไรเดี๋ยวค่อยไปคิดในอนาคตอีกทีหนึ่ง
เออ อันนี้เราไปขอที่ไปทำมาล่าสุดอะบินไปอันนี้คือเอาต้นแบบเอาแม่แบบไปไอ้ดาราเกาหลีเลยเหรอ
ไม่ได้เอาเล็บอะไรไปเลยคือเพราะตะเวนไปก่อนรอบหนึ่งตะเวนถามคลินิกต่างๆว่าหน้าอย่างเงี้ยต้องทำอะไรเกาหลีส่วนใหญ่บอกให้ทุบหน้า เราก็เลยแบบ ทุบหน้าก็เป็นผู้หญิงหน้าโหลเหมือนคนอื่นอยู่ดีเพราะหน้าไม่ได้แตกต่างอะไรงั้นส่องกระจกดูหน้ามีปัญหาอะไรมีปัญหาที่ตาอยากให้ตาโตแต่ตามีตาสองชั้นอยู่แล้วตาสองชั้นมากก็ไม่ชอบงั้นก็ดึง Endotine แล้วกันเจาะ4จุดอย่างเงี้ยแล้วก็แบบส่องกล้องดึงหน้าผากขึ้นนิดนึงมันจะได้ตาโตแค่นั้นเองค่ะ
อืม
อ่ะคุณหมอไปถามอ่ะเมื่อกี้บอกจะออกจากวงการจริงเหรอ
หอมก็ fade มา
แค่
90% แล้วค่ะ
นี่คือ fade จริงๆตั้งใจทำงาน fade ออกจากวงการบันเทิง
ก็เชื่อหมอดู
ก็ไม่ได้มีไม่ได้มีออกรายการหรือออกอะไรแล้วนะยังเก็บรายการไว้เฉพาะเป็นรายการที่เราเป็นพิธีกรประจำ Take Me Out มีรายการใหม่ขึ้นหอมกับหอย แล้วก็ ละครของ Change คือละครเนี่ยว่าจะไม่รับแต่ Change ติดต่อมาให้เล่นบทเคอรี่
โอ้โหก็เล่น
แล้วก็
ก็เลยอยาก
หน่อย
ฝืนนะฝืนบท
เล่น
มันท้าทายบทท้าทายเอ๊ะเขาเล่นยังไงนะ
ท้าทายท้าทาย อ่า
การเป็นเคอรี่เล่นยังไงแล้วก็รู้สึกว่าขอดูรายชื่อหน่อยมีใครบ้าง
มีใครบ้าง
เคอรี่มีใครบ้าง
มีใครบ้าง
แพทณปภา ตีชา
โอเค
ใบเฟิร์น
อ่า
พิมชนก
อ๋อ
อ่า
เราก็เราเกรดเดียวกับใบเฟิร์น
อ่ะ
<laughs>
และแขกที่จะมาร่วมงานด้วยหมายถึงว่าหนุ่มๆมีใครบ้าง
ก็เลยนะ
เต๋าสมชาย ก็เล่นเป็นเจ้าของบาร์
ไม่กลัวโดนทุบเหรอ
<laughs> แล้วก็เราไปถ่ายสถานที่อาบอบนวดจริงๆใช่ป่ะ
เออ
คือทุกคนก็แต่งตัวแหละในอาชีพใน character ตีชาเดินไปเข้าห้องน้ำซึ่งเขาก็เปิดทำการนะแล้วก็มีคนมาถามตีชาว่าหนูเบอร์อะไรอะลูก
แสดงว่าที่พูดมาคือทุกคนตีบทตี
เหมือน โอ้โหตีบทแตก
อาจารย์นี่คือผลงานทิ้ง
แต่งตัวปุ๊บเหมือนปั๊บเลย
พี่หอมอะไรขออนุญาตถามอันนี้คือผลงานทิ้งทวนไหมหรือว่า
ค่ะค่ะ
เออเหมือนว่าหลังจากนี้จะไม่รับเลยเหรอ
หอมว่าไอ้ 10% ที่หอมเก็บไว้อะมันเป็นงานที่เรารู้สึกอยากทำมากกว่าค่ะว่าเราอยากทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราไม่เสียดายใช่ไหม
ถ้ามีอะไรที่มันติดต่อแล้วมันน่าสนใจ
ก็อยาก
ก็อยากลองดู
ก็ท
แต่ถ้าแต่ว่างานละครเนี่ยแทบจะไม่มีแล้วจะต่อจากนี้
ถ้าไม่มีค่ะเพราะว่ามันใช้เวลาเยอะแต่ว่ามีละครเหมือนต่างประเทศติดต่อมา
อ๋อ
อ่ะหอมว่าอันเนี้ยมันท้าทาย
อันนี้ก็จะ
อันไหนที่ท้าทายก็จะรับแต่ว่า
ใช่ก็
รับแค่10%
ขอดูไปเรื่อยๆว่าเออ contact มันตกลงกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ค่อยเชื่อ
เป็นดาราสาว10%
เป็นดาราสาว 10% ที่เหลือเป็นดาราชายเหรอยังไง
แต่ยังไม่เกษียณใช่ไหมยังไม่เกษียณใช่ไหม
ไม่ค่อยเชื่อเนาะ
ยังไม่กระสิบ
ยังค่ะยังก็ ยัง เราก็ไม่รู้ว่ามันจะไปทางไหนแต่ธุรกิจมันดีหอมคิดว่าหอมโฟกัสทางธุรกิจไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เชื่อเลยไม่เชื่อเลย
ทีมยังสั่งได้อยู่เนอะ
เป้าหมายเรายังอยากได้เงิน100 ล้านอยู่ฉะนั้นหอมก็แค่เดินตามบันไดที่วางไว้ว่าบันไดไหนที่มันจะทำให้หอมหาเงินก้อนนี้ได้ค่ะ
เลิศเกิน
เรายังได้สัมกันอยู่เนอะ
ใช่ค่ะ อะไรนะคะ
เรายังได้สัมกันอยู่เนอะ
กับพี่ๆสื่อทุกคนนะคะไม่มีปฏิเสธอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะว่าไม่ค่อยได้ตอบก็คือวิ่งหนีเลย
อ่า โอเคโอเคโอเค
ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ